นี่คือน้องฟองลูกสาวสุดที่รักของอาเมซึ่งปัจจุบันอ้วนพุงใหญ่นอนเยอะไม่ออกกำลังกายแล้วทุกคนรู้ไหมว่าวันวันหนึ่งน้องฟองกับอาเมทำอะไรรู้นะว่าไม่อยากรู้แต่ช่วยดูหน่อยได้ไหมจ๊ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะอยู่กับน้องฟองหนึ่งวันไปเลยกันเลย
ทำยายอ่ะ
อาเมเขียนกิจกรรมยามว่าง
กิจกรรมพาน้องฟองไปเที่ยวหนึ่งวันแต่น้องฟองไม่พอใจแล้ว
เอาน้องฟองรอพี่เมย์ก่อน เนี่ย
มานี่อ่ะ
เรียกเลยเหรอ นี่
มันต้องรีบไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงลูก
ชุนอะไรอ่ะ เอ้าหนูรอแป๊บนึงได้ไหมลูกหนูเล่นกับป๊าป๊าก่อนได้ไหมลูก โอ้ยมันจะติดอะไรกันขนาดนั้นครับ ฮะยี่หนูเป็นหวัดเหรอลูก ขี้มูกยี่ขี้มูกโอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่รักป๊าป๊าแล้วนะเดี๋ยวนี้รักแต่มามิเมย์
นี่ไงจุกเดียวเอาไม่เสร็จแล้ว
วันนี้เราจะดูกันว่าพี่เมย์จะพาไปที่ไหน
นี่
หนึ่งนอนสองพาไปเที่ยวอ้าวเฮ้ย
นอน แล้วก็แต่งหน้าน้องฟอง
สามนอนอีกแล้วเหรอสี่กินข้าว
ใช่ ใช่
ห้า
แล้วก็นอน
ฮะ
แล้วก็อาบน้ำ
แล้วเจ็ดอ่ะ
เสร็จแล้วก็นอน
ทำไมมันนอนเยอะจังยาย
เอาน้องฟองต้องรับการพักผ่อนก็เลยต้องนอนเยอะเป็นพิเศษเลย
อันนี้เรื่องจริงจมูกเขาสั้นตัวเขาเล็กนะครับเพราะฉะนั้นระบบหายใจอ่ะมันจะลำบากมากงั้นอย่าปล่อยเขานอนก่อนใช่ไหม
ได้นอนหลักๆเลยนี่เอ้ยอาอือน้องฟองน่ารักไหม ระหว่างที่น้องฟองนอนเราไปเติมพลังด้วยสแน็คแจ็คกันดีกว่าสแน็คแจ็คสองรสชาติที่แตกต่างอร่อยเผ็ดมัน
ส่วนนี่คือสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงิ
และสแน็คแจ็ครสกุ้งกุ้งเป็นเกลือซองสีส้ม
น
นี่ หอม
อืม
ว้าว
เฮ้ยทำอะไรกันนะ
พี่แป๊บกินอันนี้อยู่
มีอะไรให้ต่อกินไหมครับ
นี่สแน็คแจ็คเอาไปเลยอันนึง
อุ้ย โอ้ ทุกคน
รับรองแตกต่างจากสแน็คแจ็ครสดั้งเดิมแต่อร่อยไม่แพ้แน่นอนมาเจลรสชาติที่แตกต่างสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
ของดี
มั่งอะไรตอนนี้น้องฟองตื่นแล้วขี้มูกเต็มเลยลูกน้องฟองขอขี้มูกหน่อยนะอืมหนูสวยยังหนูพร้อมยัง โอ้หนูพร้อมแล้วเหรอหนูจะออกไปวิ่งเล่นกับพี่เมย์ใช่ไหมโอ้มาเฟียเลยลูกแต่ก่อนอื่นน้องฟองต้องเรียกชุดก่อนใส่ชุดสีแดงเซ็กซี่เอาไหม เอา น้องฟองเอานี้เหรอหรือว่าจะเอาหวานหวาน น้องฟองเซ็กซี่ของพี่เมย์จัดให้อืมมาเฟียใส่ไม่ได้ลูกยังไม่ถึงวันหนึ่งวันมาเฟียเยยมาเฟียรับพี่เมย์ก่อนนะได้ไหมโอ้โหเอาเรียกแล้วโอเคน้องฟองใส่ชุดเซ็กซี่นี่โอ้โหตัวแน่นมาก เพราะน้องฟองไม่ได้ไปไหนเลยมัวแต่นอนอย่างเดียวเลยเฮ้ยน้องฟองขอแก้มหน่อยนะขอแก้มหวานๆของหนูหน่อย เฮ้ยน่ารักอ่ะแก้ม
ไม่ทำไมมันน่ารักจังวะ
แก้มแดงเลย
โอ้ยป้าคือมีหลายตัวแถวะ
โอ้ น้องฟองเลือกชุดเองด้วยนะบอกว่าเอาตัวนี้
น้ำฟังเรียกอ่ะเอาหนูเอาสีแดงเลยเหรอคะ
ใช่บอกว่าจะเอาเซ็กซี่
หนูเอาสีแดง
อยากมีห่วง
นี่นะสาวไง ห่วงหาห่วงหนู
นี่น่ารักจังเลยมันแน่นไปไหมลูกเสื้อน่ะ
เฮ้ย คนจะขอจุ๊บซะหน่อย
กับป๊าป๊านะ
โอ้ น่ารักพี่มูก
ป๊าป๊ามาเร็วเถอะมีค่ะ
น้ำหวาน เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ป๊าป๊าป๊าทำไม่เลยนะ
เอา
เปียก็อยากโดนด้วยนะ
ไม่อามี
เออน้ำฟัง
อามีเป็นนักวงเหรอ
น้องเพชรสวยจังเลย
เย้ยแต่งหน้าให้เหมือนนักวงเลยมานิ่ง
อาเมย์ไม่ลบเหรออาเมย์ไม่โกรธเหรออาเมย์ไม่อะไรเลยเหรอ
ๆไหนขอดูหน่อย
หน้ามึง วันนี้อาเมย์ก็มีคิ้วน้ำฟองไม่ต้องมีคิ้วแต่อาเมย์มีคิ้วนะ
ดีนะที่หนูไม่โดนเขียนไปด้วยอะ เฮ้ยอย่ามาฟัง
ลูกแม่จริงๆหรือเปล่า
เออลูกเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
ลูกของลูกของอาเมย์จริงๆหรือเปล่าจะมอบหรือว่าจะต้องให้ขืนใจแล้วเยอะมา ต่อไปอยากให้แม่สวยใช่ไหม
ใช่
แม่สวยไหม
สวย
สวย
เออครอบครัวของเราก็ต้องมีแต่ผู้หญิงสวยๆมีอาแม่น้องฟองมีลูกที่สวยไม่
แม่ห้างหนุ่มสามปีแม่ห้างหนุ่มเฮ้ยทำไมมันดูมันสูงๆยังไงก็ไม่รู้แม่ห้างหนุ่มสามบัว ใจอ่อนปีนน้อง ว้าวแบบนั้นเนี่ย
เอาให้มันเหมือนกัน
แล้วมีการตัดใจให้ด้วยนะ
เอ้าหนูใจเย็นๆโอเคเฉยๆเฉยๆ
หนูจะเหมือนลิงลบลบบุรีไหมเนี่ย
ไม่ลูกหนูเหมือนลิงไทยใหญ่หนูมานี่หนูมาเลยหนูอยู่เฉยๆมาออกมา นี่ยืนอยู่กับป๊าถ่ายรูปกับป๊าป๊าหนูสวยจังเลยลูกสาวป๊าป๊าวันนี้เอาน้องฟองมาด้วย
มันไรกาหน่อยเฮ็ดอย่างก็มู
ก็เดี๋ยวป๊าป๊าจะต้องไปทำงานหนูก็แบบไปเที่ยวกันแบบนี้ไปเดินเล่นกับน้องฟองคือผมต้องบอกก่อนว่าน้องฟองเวลาออกไปแล้วเขาเหนื่อยง่ายมากแต่ลูกเหนื่อยง่ายไหม
อ่ะ ใช่
มอ
เออก็ดูแลแม่แล้วก็ดูแลน้องฟองด้วยโอเคไหม
เราสามคนไปเที่ยวด้วยกัน
เอียเอียโอเอ๋เหรอลูก
หนูได้เวลานอนแล้วหนูบอก
นอนอีกแล้วเหรอ
นอนแล้วก็แต่งหน้าเสร็จก็ต้องนอนต่อ
งั้นหนูตื่นแล้วเดี๋ยวไปกันนะคะโอเคไหม
นอนทั้งวัน
จุ๊บ
อืม
อี
จุ๊บเลยดิ
ปลดเสื้อก่อนนอนโอ้ยหน้ามอมแมมป๊าป๊าขอโทษที่ป๊าป๊าใส่คิ้วให้หนูไม่ดีแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเช็ดทีเดียวกลางคืนนะ งานอดิเรกหนูเหรอ
โอ้โหพุง
โอ้ยหนูอ่อยผู้ชายอย่างนี้เลยเหรอหนูยอมอย่างนี้เลยเหรอหนูเป็นหวายวันนี้ค่ะหนูยอมเลยเหรอเป็นผู้หญิงนะคะ
บริการอย่างเจ้าหญิง นอนอย่างเดียวทั้งวัน ไม่ไปไหนเลย
มันเลยอ้วนไง
น้ำ อ้า เฮ้ยเต็มมือหนูเลยมันคืออะไรอ่ะเลิก อ้าวอยากแกล้งลูก เอ้ยตอนนี้น้องฟองมาอยู่ไหนลูก โอ้โหน้องฟองไม่สนใจเลยโอเคโอเคตอนนี้น้องฟองมาวิ่งเล่นแล้วค่ะพี่เมย์พามาที่บึงใช่ไหม
แค่นี้หนูก็ไม่ไหวแล้วค่ะ หอบแฮ่แฮ่แฮ่หายใจก็ลำบากแล้ว
จับหนูด้วยเหรอ
กัดทุกตัว
ไหนลองจับดิลองจับ
นิ้วกับขาด
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่เขามายุ่งกับหนูเหรอโอ้อย่ามายุ่งกับหนูเออหนูเต็มพร้อมจะวิ่งเล่นแล้วค่ะไป
โอ้โอ้หนูไม่เป็นไรนะลูกนะ
สองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
ไป
ไป วิ่ง น้องฟองโอ้โหน้องฟองวิ่งเร็วมากเลยลูก
วิ่งลงวิ่ง
พี่วิ่งตามไม่ทันเลย
วิ่งวิ่ง
น้องวิ่งน้องฟองวิ่งแรง ดึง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 เฮ้ยออกกำลังกายแล้วหนูพุงใหญ่แล้วหนูต้องวิ่งเยอะๆเฮ้ยน่ารักจังเลยน้องฟองรถ เฮ้ยน้องฟองวิ่งไหน
อย่าว่า
เหนื่อยอะ
อย่าว่าแต่หมาเหนื่อย คนก็เหนื่อยอะตอนเนี้ย
นี่นี่เครื่องแรง
สุดยอดเลยลูกหนูควิดเลย นี่เต็มเหนียวเต็มเหนียวเลยหนูก็ได้อาบน้ำ
เหนื่อยมามากเลยค่ะ
อีกนิดนึงพุงหนูยังไม่ยุบเลยดูพุงสิ เนี่ยพุงหนูยังไม่ยุบเลยอะยังมีอีกนิดนึงได้ไหม
สีชมพูเลย
ได้ค่ะ
ได้ไหม จุ๊บกัด
พี่หนูก็แก่แล้ว
สามสองหนึ่งปีด
ไป
เดี๋ยว
มาลูกมาอ้าวงงเลย
โอ้ย
นานๆที่พี่วีรพาออกมาวิ่งเล่นใช่ไหมเพราะว่าปกติน้องฟองจะอยู่กันในสตูไงไม่ค่อยได้ออกมาวิ่งเล่นพอออกมาวิ่งเล่นก็จะหอบเอาน้ำให้น้องหน่อย
อากาศร้อนด้วย
อ๋อนี่พี่ไม่ไม่ไม่ต้องเอาน้ำนั้นน่ะน้ำในบึงนั่นน่ะ
ไหน
น่าจะสะอาด
เกิน
อร่อยด้วย
ก็ไปกินเดี๋ยวไปกินไม่ไปอุ้ยขออีกรอบ
ไปบก อุ้ย
เมื่อกี้เหมือนไม่ใช่นะ
เมื่อกี้อะไรแปลกๆขึ้นมาก็ไม่รู้
ไม่รู้ถ่ายทันหรือเปล่า
ว้า
บอก
เอ๊ะ
บอกน้อยๆเนี่ย หอบเกิน
แค่วิ่งแป๊บเดียวเองยังไม่ถึงห้านาทีเลยปะ
หนูเข้ามาแรกๆอะน้องฟองไม่ได้อ้วนขนาดนี้ทุกตัวเลยค่ะ
เหมือนหนูเลยอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหม ตอนแรกก็ไม่ได้ขนาดนี้นะเราอะ
ท่าน หักเงินเดือนนะ
ใช้อำนาจว่ะลูกซีโอใช้อำนาจทำไงดีคุณฝน
หักเงินเดือนนะมามีหักเงินเดือนเลยพี่เมอรี่อ่ะ
ไม่
เอาพี่ไม่ได้จ่ายเงินเมอรี่
ว้า
ถ้าตกไปอ่ะมันจะจม
เออใช่ไม่รู้มาก่อนเลยอ่ะ
เฮ้ยแสดงว่าข้างล่างต้องมีแบบโอ้ ปลากระโคหน้าตาเป็นว่าน่าจะตัวใหญ่มากอ่ะ
ไม่ต้องทำก็โง่อยู่แล้ว
ไม่ใช่
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
บางน้อยๆชอบใจอ่ะ
บินเย่
เฮ้ยอะไรปลา
ริมน้ำ เฮ้ยอะไร
นั่นน่ะที่มันเป็นดวงน่ะเมื่อกี้มันมีปลากระโดดขึ้นมาด้วย
ไหน ลิงปลา
อยู่ในสตูเยอะ
อยู่ในสตูเยอะปวดบอก
เพราะว่าคนในสตูก็เป็นคนลิงป่าเหมือนกันนั่นแหละ
ออกมาปลดปล่อย ออกมาได้ได้ได้สับกลับสู่ธรรมชาติใช่ไหม ขอร้อง เอาแล้ว
ลูกระวังนะ
เกิดอยากจะเป็น mermaid ขึ้นมาแล้ว แอเรียล
น้ำเย็นมาก
ระวังหางงอกนะ
เอาเตียวเป๊ะล่าสุด
แน่ ไม่มีวัวผสมเลย
โอ้น้ำเย็นมากเลยอ่ะ
ใช่ ลองจุ่มขาลงไปอ้า ขากระโห บรรยากาศโคตรดีเลยแบบว่าน้ำบึงสาเอยหญ้าเขียวโบเฮ้ยแต่ว่านี่หน้าร้อนแล้วนะหญ้ามันแบบอุดมสมบูรณ์มากรอบๆข้างเงี้ยค่ะ
ไหนไหน อืม
ใช่ไม่มีขยะด้วยเหรอ
ใช่แต่ว่าพระอาทิตย์หายไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังดวงกลมๆอยู่เลย
แต่ผม เอาจริงว่าผมชอบคิ้วคุณมาก ขอขอซูมหน่อยได้ไหม
ป้าป๋าได้จารึกไว้ให้บนหน้าผากเราห้ามลบ
อ่า
ห้ามอาบน้ำเลยเหรอ
มันคือ เออบอกละ
พรุ่งนี้
มันคือสิ่งสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดจากป้าป๋ามอบให้หนู
อืม
ต้องเก็บไว้หนึ่งสัปดาห์
มัน
เออ
มาแล้วครับ
ลูกไปไหนมา
ไปเอาดอกมีมา
ดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้อันนี้ของมามี
สีชมพู อืมขอบคุณค่ะเอ้ยน่ารักจังเลยหนูไม่ไหวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำไหมกินข้าวและอาบน้ำใช่ไหมพุงหนูลดยัง
หอมเลยอ่ะ
ซิกแพคขึ้นเลย
โอ้ซิกแพคขึ้นแนวเนี่ยไม่ใช่แนวนะไม่ใช่แนวตั้งนะแนวนอน
เนี่ยเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
มาอยู่นี่กินดีไงมามีถามว่ากินอะไรไหมหิวข้าวยังหนูบอกว่าไม่กินไปเอาไปกินบังคับเลย
เออ
สี่แพ็ควันแพ็คเหมือนกัน
แล้วเราอะ โอ๊ย
วันแพ็คที่หมายถึงเนี่ยนะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย หลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้ว
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หนูหนูหนูอย่าไปกัดเขาตีลูก ว้าย
กูเจ็บเขาอีก
น้องฟาง
เฮ้ยมันให้อุ้มด้วยอ่ะเอากลับบ้านได้ไหมตัวเนี้ย
อุ้ยแล้วน้องฟองล่ะ
เฮ้ย
แรกเลย
น้องฟอง ลิ้นเหมือนกันเลยน้องฟองเปลี่ยนไป เพื่อนเล่นใหม่ไม่ยอมไปไหนเลยทีนี้
ไม่สนใจเราแล้วอ่ะ
ไปแล้วเรากลับ
เฮ้ย
ใจเย็นๆหนูลูก
สองเดือนค่ะ ต่างกันมาก
เอาแล้วผสมแล้ว เธอก็ใจร้อนเกิน
ก็สู้นะ อย่ามาเล่นใหม่นะ
แล้วพบกันใหม่ครับน้องสาว
โอ้ย
ว่าวหนีพี่เฟอร์รี่ไง
นี่ไงอุ้ยน่ารัก ไหนว่าวไหนว่าว ว่าวไม่ตาย
อุ้ยแต่ลมแรงมาก
อีกนิดนึงน้องฟองปิวขึ้นฟ้า น้องฟองหนูชอบไหมคะ
เอา
ฟองชอบไหมดูว่าดูว่า
นี่
พอจะกลับก็ไม่ได้กลับหนูม่วงมันจะเล่นว่าว
นู่น เห็นไหมฟ้าฟ้า เฮ้ย
เรากลับเลยด้วย
ก็ดีเหมือนกันนะ
มันไม่รู้เรื่องหรอก
ขึ้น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 ไปขึ้นไป
เข้ารถเข้ารถ โชคดีนะลูก
มันไม่เห็น เฮ้ยมันมันรู้แล้วมันรู้ มันได้มันตะโกนแล้วมันตะโกนมาแล้ว เยอะ
อย่าเพิ่ง
บ๊ายบาย
คุณก็เจ็บขา
เอ้ยพูดว่าล้อเล่นก่อน พูดว่าล้อเล่นก่อน
ล้อเล่นพูดให้ชัดล้อเล่นล้อเล่น พูดพูดไม่ชัดไม่ต้องขึ้น พี่เปิดประตูเดี๋ยวนะ
วันนี้แม่เมย์จะทำอาหารให้ลูกกินหลังจากที่ออกกำลังกายมาอาหารที่กินจะต้องไม่อ้วนประกอบด้วยอกไก่แครอทแล้วก็ไข่ต้ม
สมปอง
เฮ้ย
อกไก่สมปอง เออบริการดีๆ
นี่ครับคุณหญ
โอ้โหิ
ง
ไปสมปองไป
วิ่ง
เอาไปครัวไป เก่งมากโอ้โหเมนูวันนี้ตั้งใจกินอันนี้หิวเย้ย
วิ่งเหนื่อย
จริงๆแล้วไข่เหลืองเนี่ยก็จะทำให้มีคอเลสเตอรอลนะครับคุณผู้หญิงแต่ว่านานๆทีกินเนี่ยหนึ่งอาทิตย์จะกินทีหนึ่งเนี่ยจะทำให้สุขภาพน้องหมาดีหมาให้กินไข่เหลืองทุกอาทิตย์วันละหนึ่งนะครับ
อี
เอาละ
ชื่นใจน้องฟองกินอร่อยเลย
เอ้า
เอ้าทำไมมันหมดไวจังอะ
วันนี้ดูแลแม่ดีไหม
ดีสุดๆไปเลย
เรียกแม่ว่าอะไร
บักน้อยๆ
ส่งอะไรอ่ะ
จงยากุซ่าเลย
โมฮอกเหรอลูก
ได้ลอย
หนูลงมา
ขนมันเปียกแล้วมันเหมือนตัวนั้นอะ อะไรนะ
ตัวอะไร
คุณเรียกฟองว่ามันเหรอตะเกีย
บาดใจ หนูเรียกในตัวการ์ตูนแฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อ
เป็นแค่ลูกใหม่จะมาเปรียบเทียบกับลูกเก่าป๊าป๊าได้ยังไงคะ
ใช่เป็น
นั่งฟังที่
น้อง
ลูกรัก
หนึ่งแล้ว
ฟอง
นี่ดูพุงหนู มันเริ่มลดหรือยังป๊าป๊า
โอ้โหเท่าเดิมเดินวันเดียววันหลังเดี๋ยวต้องไปอ่ะ
จะไปวิ่งโคตรนานอ่ะ
นี่มีงานงานงาน
หนูชอบไหมหน้ามันชอบไหม
ทำไมนั่นล่ะ
เว้ย
สดชื่น
รีบอาบแล้วก็ไปรีบล้างคิ้ว
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวหนู
คิ้วอเมะ
เดี๋ยวอเมไม่ลบเลยน่ารัก พุงหน่อยหน่อยเลย
เนื้อององได้ไหมหนูเป็นแมวน้ำหนูไม่ใช่หมาเลย
ว้าชะ
เฮ้ยห่อหมกใหญ่
สบายนี่น่ารักดู
ห่อหมวกหวกเอาไปฝากป้าป้า
หลงรักแล้วสิทุกคน
น้าฟังฮักฝากจะไปอาบน้ำต่อเลยเด้
เอาหลับแล้ว
น้าฟังง่วงนอนเดียว
เจ้าต้องนอนกับข้า
ว้าพี่บอกให้เลย
ก็มาเฟียตดไหมแล้วปกติหนูนอนกับมาเฟียแล้วมาเฟียมันก็
เอ้ายังไม่รู้ซะแล้วน้องฟองก็ตดเหม็นเหมือนกันนะ
ปล่อยลม หนูขออุ้มหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไอ้ใหญ่บินเลยพี่ฟองบินใหญ่
ใหญ่
เฮ้ยวันแม่ของหนูชัดเจนมากเลยลูก
เดี๋ยววันนี้ทำไมมีอันนี้ด้วย
เอาเพื่อความน่ารักไง
สวยไหม อุ้ยวาซานนาหักขนาด
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวน้องฟองจะไปนอนแล้วอยากให้ทุกคนได้ลองสแน็คแจ็ค
รสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่ซองสีน้ำเงิน
และสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มสองรสชาติที่แตกต่างอร่อยเผ็ดมันไม่แพ้รสดั้งเดิมแน่นอนทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบาย
บายบาย